สวัสดีครับวันนี้ก็กำลังเจอผมไก่เจฟเช่นเคยนะครับ วันนี้ฮะนี่มาดู Ranger ตัวใหม่เดือนพา2559กันฮะ ตัวแรกฮะ เคนจิโร่ หนุ่มน้อยนักสู้ฮะ ตัวแรกฮะสีฟ้าเนี่ยฮะหัวฟ้า skill มันก็คือเพิ่มพลังให้ตัวเอง และเพิ่มพลังโจมตี น่าจะประมาณ 350% ฮะ แล้วก็เพิ่มพลังให้ตัวเองมัน 12 วิ ก็มาดูตัวที่2กันฮะ ดูดิเท่มากเลย แปดดาวเนี่ย มันชื่ออะไรเอ่ยรู้ไหมฮะ ชื่อเลโอ หนุ่มผู้พิชิตฮะ skill โจมตีแบบไม่สนใจอะไรเลยฮะ แล้วก็ติด buff โล่ แล้วก็ตัวที่3ฮะโหร่าง7ดาวมัน อัปลักษณ์น่าดูฮะ ชื่อยูเลีย จิโบเซอิ หรือจิโบเซ skill buff โจมตีเร็ว และเพิ่มพลัง คล้ายๆน่าจะคล้ายกับเลนะฮะ โอเค แล้วก็ นี่ก็คือ stage พิเศษที่มันจะมาใหม่ฮะ stage พิเศษนี้เกี่ยวกับ นี่ฮะ ดาว มันเกี่ยวกับเรื่องมัดดาวตกนี่แหละฮะ นี่คือเกียร์ ที่มีให้จับนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจับอะไร โอเควันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ